เอส กันตพงศ์ประกาศข่าวดีทำแฟนสาวท้องก่อนเข้าประตูวิวาห์ ทำเอาบรรดาแฟนคลับเซอร์ไพรส์ไม่น้อยเลยล่ะค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้พระเอกช่อง 7 เอส กันตพงศ์บำรุงรักเคยออกมาเผยนะคะว่ามี plan จะแต่งงานกับแฟนสาวชาวเยอรมันคริสติน่าวิงเคเลอร์ค่ะภายในปลายปีนี้หรือไม่ก็ปีหน้าค่ะหลังจากที่คบหากันมา 5 ปีและเตรียมจะบินไปดูปราสาทสำหรับจัดงานที่เยอรมันช่วงกลางปีนี้ค่ะสุดท้ายก็ต้องเลื่อนออกไปก่อนนะคะเพราะว่าพิษไวรัสโควิด -19 ระบาดนั่นเองค่ะ แต่ล่าสุดนะคะทำเอาเซอร์ไพรส์ไม่น้อยเลยล่ะค่ะเมื่อหนุ่มเอสนั้นออกมาบอกข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมนะคะว่าฝ่ายหญิงนั้นกำลังตั้งครรภ์อ่อนๆซึ่งเจ้าตัวค่ะระบุแคปชั่นสั้นๆแต่ซึ้งไปทั่วทั้งหัวใจเลยล่ะค่ะ My two most precious presents ของขวัญสองสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับผม เรียกได้ว่ากลายเป็นคุณพ่อป้ายแดงคนล่าสุดของวงการบันเทิงไปแล้วล่ะค่ะงานนี้นะคะก็มีแฟนๆรวมไปถึงเพื่อนดาราเข้ามาอวยพรกันอย่างล้นหลามเลยล่ะค่ะหนึ่งในนั้นก็คือซุปตาตัวแม่นะคะอย่างอ้ำพัชราภา แน่นอนนะคะว่าทางเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับหนุ่มเอสด้วยล่ะค่ะและถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรทางเราจะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ